ในเรื่องของสถาบันการเงิน ของชุมชน เราจะให้กองทุนหมู่บ้าน ทุกหมู่บ้าน รวมกัน ให้เป็นธนาคารชุมชนแห่งประเทศไทย รับฝาก ได้ เหมือนธนาคารทุกประการ และให้พิจารณาสินเชื่อในระบบมาตรฐานทั้งหมด โดยกองทุนหมู่บ้านก็จะกลายเป็นธนาคารชุมชน เมืองและชุมชน อย่างนี้ ดังนั้น งบประมาณต่างๆในระดับตำบลก็สามารถจะเดินบัญชีที่ธนาคารชุมชน เมืองนี้ได้การพิจารณาสินเชื่อต่างๆและการบริหารหนี้ จะเข้าสู่ในระบบมาตรฐานของนัก วิเคราะห์สินเชื่อที่ดี ทำให้กองทุนหมู่บ้าน มีการยกระดับมาตรฐาน การใช้เครื่องมือเครื่องใช้และให้รวมกันเป็น ธนาคารชุมชนเมือง อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นอย่างนี้เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็จะพัฒนาไป หนึ่งตำบลให้มีเพียงหนึ่งสาขาเท่านั้น เอาทุกหมู่บ้านมารวมกัน หนึ่งตำบลให้มีหนึ่งสาขาเพื่อจะได้เดินทาง ง่ายๆ ฝากง่ายๆและก็พิจารณาสินเชื่อง่ายๆเงินของรัฐก็เอาไปฝากไว้ง่ายๆอย่างนี้เป็นต้นหรือรัฐบาลจะจ่ายค่ายังชีพต่างๆก็ผ่านธนาคารแห่งนี้ก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องของเล็กๆน้อยๆ